นักโทษในเรือนจำ สามารถซ้ำ กับสรี สามารถซ้ำกับสรีหรือว่านางแบบพริตนางแบบพริตตี้สรีที่มาจากเมืองจีนหรือเมืองอะไรก็ไม่รู้ปรากฏจ้างมาจำนวนเยอะจ้างมาจำนวนแพงมากแล้วปรากฏอะไรรู้ไหมเชื่อมกับห้องผบ.เรือนจำแล้วสามารถซ้ำกันได้มึงแม่งกูนี่อายอายคือมีความรู้สึกว่าแม่งเรือนจำประเทศไทยอีห่าเอ้ยแม่งแบบมาเฟียที่ไหนวะแม่งสามารถซ้ำกับนางแบบได้แล้วอยู่ใต้ห้องผบ.แล้วก็ แล้วก็ห้องรับแขกนั้นเป็นห้องรับแขกบ้านแขกเมือง ห้อง วี ไอ พี มึงเข้าใจไหม หน้าอับหน้าอายไปทั่วตอนนี้เป็นข่าวไปดังไปทั่วโลกค่ะซอฟต์พาวเวอร์ประเทศไทยสามารถซ้ำได้ในเรือนจำ คือมึงเข้าใจไหม ประเภทลักพาเอาพวกนักโทษเนี่ยออกไปแดกข้าวข้างนอกเนี่ยกูพอจะรู้อยู่เราเราแต่ก็ไม่มีใครจับได้ มันแดนสนธยาไม่มีใครรู้เรื่องอีประเภทนักโทษแอบอ้างว่าป่วยแล้วก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลสบายๆกูก็พอจะรู้อยู่บ้างประเภทที่แอบเอานักโทษออกไปแดกก๋วยเตี๋ยวข้างนอกกูพอจะรู้เรื่องอยู่บ้าง แต่มันก็ยังเป็นข่าวลับๆแต่อีนี่นักโทษสามารถซ้ำได้ที่ห้องผู้บัญชาการเรือนจำอีห่าเอ้ย มึงเข้าใจไหม มันเอานักโทษโอ้โหนักโทษ วี ไอ พี มึงอยู่ในเรือนจำสามารถซ้ำได้กับนางแบบสวยซะด้วย นักโทษคดีสแกมเมอร์นักโทษคดียาเสพติดนักโทษคดีมาเฟียจากจีนเทา สามารถเอากับผู้หญิงในเรือนจำได้โดยที่เรือนจำนั้นเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพมึงตอนนี้นะ ขุดประวัติจากไอ้ผู้บัญชาการเรือนจำคนนี้มาอ๋ออีนี่ แต่เติบโตมาจากแต่ละที่แต่ละที่จน ไม่รู้หาเงินเตรียมตัวจะเป็นอธิบดีเรือนจำหรือเปล่า และที่เด็ดกว่านั้นก็คือว่า เด็ดกว่านั้นก็คือว่ามีวงจรปิดมีการทลายไปปะ มีการเจอแม้กระทั่งน้ำอสุจิมีการเจอแม้กระทั่งกำลังคาหนังคาเขาคาคือคาแปล คาอีลุงตุงนางกันอยู่ไป ไปเจอคานางแบบเลย คาขาคาเสลี่ยงกันเลยอ่ะ ไปเจอขนาดนั้นและอยู่ใต้ห้องผู้บัญชาการเรือนจำและวงจรปิดแม่งออกมาจากห้องรับรองของผู้บัญชาการเรือนจำยังเสือกย้ายไปสอบวินัยอีควาย ยังไม่ไล่ออก ยังไม่ไล่ออกค่ะยังไปสอบวินัยอยู่อ่ะ อีควาย เสียชื่อเสียเสียงเสียหน้าเสียตาประเทศขนาดนี้ล่มจมกันทั้งประเทศอยู่แล้วจะล่มจมกันทั้งกระทรวงยุติธรรมอยู่แล้วยังเสือกสอบวินัยค่ะ ยังเสือกสอบวินัยอยู่ค่ะสอบวินัยอยู่ค่ะ ยังสอบวินัยอยู่ค่ะยังไม่รู้ผิดหรือถูกก็สอบวินัยอยู่ค่ะ ยังสอบวินัยอยู่ค่ะกระทรวงยุติธรรมค้ำจุนโลกสอบวินัยอยู่ค่ะ ก็มึงนึกดูขนาดนักโทษซึ่งต่างด้าวต่างแดน จีนเทาจีนเถิบรวยแค่ไหนกูไม่รู้แต่กูรู้ว่าน่าจะรวยน้อยกว่าทักษิณแซ่อวยมึงคิดดูก็แล้วกันขนาดอีโทษนักโทษจีนที่คุยกันไม่รู้เรื่องมึงยังปล่อยให้มันซ้ำในเรือนจำได้มึงคิดว่านักโทษไทยที่คุยกันรู้เรื่องแล้วเสือกเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมึงคิดว่ามึงมึงมึงคิดว่าจะปล่อยไปขนาดไหนอะ มึงคิดว่ามันจะปล่อยไปขนาดไหนอะ หลักฐานชัดๆ จู่โจมจับกุม ปรากฏว่าโอ้โห คาหนังคาเขาเลยค่ะ คาหนังคาเขาคาขานางแบบเลยค่ะเสือกปล่อยนางแบบกลับด้วยนะเอามึงเอากับมันสิเอากับมันสิ เสือก อีนางแบบนั่นน่ะที่เข้าไปซ้ำในเรือนจำอีนั่นก็ผิดนะ อีนางแบบต่างด้าวต่างแดนไม่รู้จะมีนางแบบไทยหรือเปล่านางเอกไทยหรือเปล่าไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้นางแบบต่างด้าวต่างแดนต่างจีนต่างภาษาต่างอะไรก็ไม่รู้แหละเออปล่อยมันกลับประเทศไปค่ะมึงตอนนี้ปล่อยไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ปล่อยอีนางแบบกลับประเทศไทยค่ะมึง ขอโทษค่ะปล่อยนางแบบกลับประเทศจีนไปแล้วค่ะ นางแบบคนนั้นจะเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือจะเป็นประเทศจีนกูก็ไม่รู้แต่ปรากฏว่าปล่อยมันกลับประเทศไปแล้วด้วยค่ะ ปล่อยกลับประเทศมันไปแล้วด้วยค่ะ กูละปวดหัว สงสัยกลัวนางแบบมันลากไส้ละมั้งว่าใครจ้างมันมา กลัวมันจะเป็นพยานละมั้ง
พี่ มีของครับของครบครับ
อืม
มีของครับที่ร้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปผมวิ่งไปที
โอเค อืมวิ่งไปแล้วก็รีบวิ่งมาแล้วเราก็ดูกันเลย ลองกันเลย
ครับเดี๋ยวแต่วันนี้ผมขออนุญาตไป
จะได้เชื่อม โอเค
สวนก่อน
พรุ่งนี้ให้เรียบร้อยนะ
ครับ
ถ้าจ่ายเงินทางร้านให้มันเอาใบเสร็จที่ร้านมาหน่อยนะ ตรงนั้นมันเป็นปัญหา
จักจัก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยบอกกัน
จากว่ามีบินเถิง ไปเอา
จินเทาพวกนี้ต้องส่งกลับจีนรับรองไม่รอดแน่ อย่าเอาขังไว้ที่ประเทศไทยเปลืองข้าวสุกข้าวสารเลยค่ะส่งมันกลับไปเถอะ โอ้ย ไอคนจีนเนี่ย มันอยากจะบรรดาศักดิ์อะไรอยากจะได้บรรดาศักดิ์อะไรในเรือนจำเนี่ยมันเป็นเรื่องของมันที่มันจะจินตนาการได้มันจะต่อรองได้มันจะพูดได้มันจะทำได้แต่ปัญหาก็คือข้าราชการเรือนจำประเทศไทยนี่สิข้าราชการกระทรวงยุติธรรมประเทศไทยนี่สิอย่าว่าแต่ข้าราชการเรือนจำเลย กูถามว่าถ้าเกิดหัวไม่ส่ายหางมันจะกระดิกได้ยังไงกัน มีคนบอกว่าเชียงใหม่เยอะมากเชียงใหม่เรือนไหนจ้าเรือนไหนจ้าเชียงใหม่ที่ไหนจ้าเชียงใหม่ที่ไหนจ้า ควรจะเอาชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยจู่โจมแม่งทุกเรือนจำทั่วประเทศไปเลยจ้ะ
ฟันอยู่นี่เนี่ย
คนทำผิดเนี่ยเขาต้องการสั่งสอนให้มันสำนึกสำเนียกเพื่อที่จะปล่อยมันเนี่ยออกไปเนี่ยอยู่ในสังคมต่อไปร่วมกับคนอื่นเขาได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่กระทำความผิดเนี่ยอยู่ในเรือนจำแต่ถ้าเกิดมึงเนี่ยปล่อยให้มันสามารถซ้ำได้โดยที่มึงไม่สั่งไม่สอนมันมันก็จะไม่หลับไม่จำปล่อยให้มันเนี่ยพ้นโทษคดีออกไปขณะเดียวกันมันใช้ใช้ชีวิตตามสบายซ้ำได้ในเรือนจำมันก็ออกไปเป็นมาเฟียอยู่ข้างนอกอีกต่อไปมันก็ทำเรื่องที่เลวร้ายยิ่งกว่าที่มันสามารถซ้ำได้ในเรือนจำเพราะมันรู้ว่าเวลามันเข้าเรือนจำประเทศไทยมันซ้ำได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าดีกว่ามันกลับประเทศจีนของมัน ดังนั้นเนี่ย เป็นอะไรกันไปหมดข้าราชการไทยของเราเป็นอะไรกันไปหมดคะทุกๆวงการเลยเฮ้ยมันจะรันทุกวงการไม่ได้นะคะความเลวความชั่วเนี่ย ความเลวความชั่วมันจะรันทุกวงการไม่ได้นะคะข้าราชการ โอ้ยปวดหัวจริงๆ ปวดหัวจริงๆ อ่ะ ทุกคน ปวดหัวชูเลย <coughs> หนักแล้วประเทศไทย ลันไปทุกวงวานลันไปทุกวงการ แล้วล่าสุดหนักกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะ ล่าสุดหนักกว่านั้นคือรัฐบาลเสี่ยหนูกำลังอนุมัติ เพื่อที่จะให้มีการ ผลิตไฟเพิ่มทั้งๆที่ประเทศไทยไฟเกินและบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยซึ่งแม่ง กินแดกค่า เอฟ ที ประชาชนทั้งหมดหกสิบเจ็ดล้านคนไม่รู้กี่ครัวเรือนอยู่ในทุกวันนี้ และประเทศไทยจะต้องค่า เอฟ ที คนไทยจะต้องมานั่งแบก แทนไอ้บริษัทมหาเศรษฐีแต่ปรากฏล่าสุดที่นี้ปรากฏ รัฐบาลเสี่ยหนู
สูบบุหรี่กู
มีการปล่อย
ป้า มีงานให้ทำไหม เพราะพี่เขาอยากทำงาน
หนึ่งล้านให้งานเด็กทำใช้แรงงานเด็ก ใช้แรงงานหลานๆ
นี่มัน แกงตัดต้นไม้ได้
สวัสดีทุกคน เหลือใครในประเทศนี้ให้ได้พึ่งพาบ้าง พึ่งตัวเองค่ะสาว สาวต้องพึ่งตัวเองจ้ะสาวพึ่งตัวเองไปนะจ๊ะพึ่งตัวเองจ้า กรณีที่สสพรรคเสื้อส้มซึ่งฉันไม่เคยสนับสนุนพรรคเสื้อส้มมาก่อนเลยแต่เสื้อส้มพูดเรื่องเกี่ยวกับพลังงานเมื่อไหร่เป็นเรื่อง ดิฉันสนับสนุนให้กระชากหน้ากากออกมาเลยแล้วต่อให้บริษัทห้างร้านไหนไปฟ้องร้องสสเชื่อเถอะว่ามันไม่ผิดหรอก การวิพากษ์วิจารณ์วิจัยโดยการอภิปรายในสภาก็ดีโดยการตั้งกระทู้ถามก็ดีโดยการแถลงข่าวในนามของสมาชิกสภาก็ดีเป็นเรื่องที่ตรวจสอบแทนประชาชนสามารถทำได้สามารถพูดได้ค่ะ และบริษัทห้างร้านไหนที่มันโดนกระทบกระแทกกระเถือกกระท่อและปรากฏว่ามันนั่นแหละเป็นคนเนี่ยหาแดกเอากับประเทศชาติหาแดกเอากับสัมปทานหาแดกเอากับนักการเมืองทุกยุคทุกสมัยแต่ขณะเดียวกันมันเนี่ยรวยจากจากเงินเนี่ยต้องวิ่งแลกเช็คประมาณสามร้อยล้านมันยังไม่มีตังเลยจู่ๆแม่งผ่านไปแค่ประมาณ สามสี่ ปีสองปีสามปีแม่งรวยสามแสนล้านแปดแสนล้านได้อย่างไรกันรวยจนกระทั่งแม่งมานั่งล็อบบี้ประเทศไทยอยู่เนี่ย คุกไม่ได้มีไว้ขังทักษิณคนเดียวคุกก็สามารถที่จะไว้ขังอนุทินก็ได้ด้วยคุกสามารถที่จะขังไอ้พวกบริษัทพลังงานเหล่านั้นได้ด้วยค่ะคุกไม่ได้มีไว้ขังทักษิณอย่างเดียวค่ะและคุกก็ไม่ได้สามารถอาจจะขังเพียงแค่ไอ้พวกจีนเทาซ้ำในเรือนจำอย่างนั้นเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าศาลไหนศาลนั้นสามารถจัดการให้กับประเทศชาติบ้านเมืองดิฉันหวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะแล้วใครก็ตามแต่ที่มีการนะคะได้มีการแม่งมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานใหม่เสือกมานั่งกูก็นึกว่าจะมาทำอะไรเอาเสือกมานั่งอนุมัติ การผลิตไฟทั้งทั้งที่ไฟในประเทศไทยแม่งล้น ไฟประเทศไทยแม่งล้นล้นอยู่ล้นอยู่ล้นต่อล้นเรื่อยๆแล้วยังจะเสือกผลิตไฟให้คนไทยมานั่งใช้ให้อีก ตอนนี้เนี่ย ที่เราจะต้องใช้ค่า เอฟ ที เนี่ยไปจ่ายค่าไฟให้กับบริษัทเจ้าสัวเนี่ย มันก็คือหลายหมื่นเมกะวัตต์อยู่แล้วแล้วเราต้องจ่ายเงินฟรีให้กับมันเพราะว่ามันเนี่ยไปทำสัมปทานกับกระทรวงพลังงานล่าสุดแม่งอีขอโทษนะคะใช้คำว่าอีดอกทอง ปรากฏว่า เสือกมีการอนุมัติเพื่อที่จะมีการ ผลิตไฟฟ้า ในราคาที่สูงด้วย adder ที่สูงด้วยเพิ่มขึ้นเพื่ออะไร เพื่ออะไร ทั้งทั้งที่ประเทศไทย ไฟฟ้ามันล้นเพราะว่าอุตสาหกรรมมันยังไม่ได้เกิด แลนบิดก็ยังไม่ได้เกิด อุตสาหกรรมอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้เพิ่มเติม มึงจะส่งเสริมอะไรก่อน สถิติ เอฟ ดี ไอ เอ่อไม่ใช่สถิติ สถิติในการส่งเสริมการค้าการลงทุนก็ยังไม่ได้เพิ่มเลยคำถามก็คืออุตสาหกรรมที่ไหนมันจะใช้ไฟเพิ่มก่อนตอนนี้รถไฟฟ้าก็มีแค่เก้าเส้นแปดเส้นยังไม่ได้สร้างเพิ่ม มีแต่ถนนพระรามสองที่สร้างพังสร้างพังอยู่นั่นที่เหลือก็ยังไม่ได้ใช้ใช้ไฟฟ้าเพิ่มสรุป อะไรก่อน จะยุบสภาจะใกล้เลือกตั้ง นี่ก็จะหาแดกกันแล้วเหรอหาแดกโดยการอนุมัติแอดอนุอนุมัติ adder ไฟหรือเปล่า เขาสงสัยกันแล้วก็สสแถลงข่าวเนี่ยก็ไม่น่าจับตามองแล้วพวกสสพวกนั้นเนี่ยแถลงข่าวเอาให้สุด อย่าไปหยุดเพราะว่าเขามาล็อบบี้เท่านั้นนะเอาให้สุดสสกุ๊กไก่สบายเฉียงอะไรต่างๆเอาให้เอาให้สุด เอาให้สุดมึงเอาไปให้สุดไปให้สุด ไปให้สุดอย่าหยุดในการวิจารณ์วิจัย ขายน้ำพริกดีกว่าน้ำพริกกระปุกละร้อยจะเอาไปเลยค่ะไม่ได้กำไรหรอกเอาไปเถอะเอาไปกินน้ำพริกหมูเส้นหมูฝอยจ้ะน้ำพริกหมูฝอยหมูเส้นมีอย.รับรองค่ะกระปุกละร้อยบาทนะคะห้าสิบกรัมกระปุกละร้อยบาทอร่อยมากไม่เผ็ดมากแต่เป็นน้ำพริกหมูฝอยนะคะโอเคจัดไปนะคะ สะอาดปลอดภัยอย.รับรองจ้ะน้ำพริกหมูฝอยกินได้ภายในสามสิบวันเชิญเลยค่ะ พอดีหมูเส้นดร.มัลลิกาก็มีแต่ว่าฉันไม่ได้ปักตะกร้าไม่รู้หาตะกร้าไม่เจออ่ะ อยากใครอยากได้หมูเส้นบ้างยกมือขึ้นสิ น้ำพริกหมูฝอยดร.มัลลิกานะคะใครอยากได้ก็ไปเลยนะคะน้ำพริกหมูฝอยกระปุกละร้อยใจค่ะน้ำพริกหมูฝอยกระปุกละร้อยกดเลยค่ะ บ้านใครที่ชอบกินน้ำพริกนะคะกดไปเลยค่ะห้ากระปุกแปดกระปุกกดไปเลยค่ะแปดกระปุกเก้ากระปุกกดไปเลยค่ะกดไปเลยค่ะอย่าปุกอย่ากดกระปุกเดียวเลยเปลืองค่าส่งค่ะกดไปเลยห้ากระปุกแปดกระปุกสิบกระปุกกดไปเลยจ้ะแม่กระปุกสองกระปุกกินคนเดียวก็หมดแล้วค่ะมันอร่อย หรอกฉันไม่รู้ แต่อีเรื่องพวกแวดวงข้าราชการทหารตำรวจและอีพวกต่างๆพวกนี้เนี่ยอุ้ยคนมาเล่าให้ฉันฟังเยอะแยะไปหมดเลยน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเจ๊เอ้ยน่ากลัวจริงๆน่ากลัวมากน่ากลัวมาก อ่ะ อ่ะเดี๋ยวฉันจะปิดตะกร้าก่อนเนาะทำได้กี่กิโลการปล่อยให้จีนซ้ำกับนางแบบ เอ่อดิฉันคิดว่าเขาเป็นนักเล่นหมากเก๊า แล้วเขาชอบเอาของไปแลกที่หมาเก๊าดิฉันคิดว่าเขาคงจะไม่ได้แค่ขีดสองขีดหรือว่ากิโลสองกิโลหรอกดิฉันคิดว่าคงได้เยอะเพราะว่าจีนเทาเนี่ยมันเป็นแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็ดูดเอาเงินคนไทยไปดีดเอาเงินคนจีนไปแล้วก็เป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์และไอ้พวกแบบว่าอ่าเป็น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 พวกพวกนี้เนี่ยเขาจะ พวกนี้เนี่ยเขาจะ เป็นมิจฉาชีพค้ายาบ้างสแกมเมอร์บ้างเอ่อนะคะทำทุกอย่างทั้งดำทั้งเทาเนี่ยเงินหนาแล้วเงินก็จะมีคนถืออยู่และอีกคนจ่ายเงินไม่ใช่เขาแต่คนจ่ายเงินก็เป็นคนกดปุ่มอยู่ข้างนอกเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เนี่ยยังบัญชาการได้อยู่ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ในเรือนจำไม่กลับประเทศจีนไปก็ยังไม่โดน ยังไม่โดนประหอนยังยังยังไม่โดนยังไม่โดนประหอน ยังไม่โดนประหอนประหอนงอนงอนพอไม่โดนประหอนงอนงอนเขาก็เลยมีชีวิตโดยการที่มี ทนายของเขาก็ดีหรือใครก็ดี นะคะที่อยู่ข้างนอกเนี่ยจะเป็นคนกดรหัส ปล่อยของเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีชีวิตที่ และไม่ใช่แค่จีนเทาเท่านั้นนะไทยเทาก็มีไทยเทาที่อยู่ในคุกก็เคยทำแบบนี้ นักการเมืองนักการเมืองนักการเมืองนักการอะไรต่างๆอดีตนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีอะไรต่างๆที่อยู่ในเรือนจำ <laughs> กูขี้เกียจจะพูดเนาะ สวัสดีจ้าทุกคน ทำไมไม่กลับประเทศปล่อยกลับประเทศ คดียังคดีคดีอาจจะอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนู่นนี่นั่นต่างๆเพิ่มเติมหาแก๊งหาหม้อหาหาพ่อหาแม่อะไรต่างๆอยู่ก็เลยยังปล่อยกลับไม่ได้เพราะปล่อยกลับไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะข้าราชการไทยจะหาแดกกับจีนเทาไม่ได้ โอเคนะคะปล่อยกลับไปเดี๋ยวหาแดกกับมันไม่ได้ถ้าปล่อยกลับไปมันโดนปหจวเลยนะคะพอมันโดนปหจวเสร็จเนี่ยก็จะไม่มีใคร ไปเกาะมันหาแดกได้อีกไงโอเคนะคะค่ะค่ะก็อย่างน้อยที่สุดอยู่ในเรือนจำประเทศไทยก็ยังมีคนเกาะหาแดกได้ไง เจไม่ต้องถามหรอกว่าทำไมถึงไม่ส่งกลับประเทศจีนครับเจไม่ต้องถามหรอกเจไม่ต้องถามเจไม่ต้องถามทำไมแบบกระบวนการ <laughs> นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ มีคนบอกว่าขยันพูดหน่อยเหอะเป็นวิทยาทานแก่ประชาชนอีเจมึงก็ลุกขึ้นมาพูดสิอีเจ มึงเป็นใครเนี่ยผัวกูก็ไม่ใช่แม่กูก็ไม่ใช่พ่อกูก็ไม่ใช่มานั่งสั่งให้กูขยันพูดเนี่ยฮะอีเจมึงเป็นใครฮะ ฮะอีหลวยฮะตะหลวยหลวยหลวยเธอเป็นใครหลวยหลวยเป็นใครหลวยถึงมาสั่งดร.มัลลิกาเนี่ยขนาดผัวกูยังไม่กล้าสั่งกูพ่อกูยังไม่เคยสั่งกูเลยแล้วมึงเป็นใครอีหลวยมาสั่งกูเนี่ยอีนี่ มึงจะขยันกูจะขยันกูจะขี้เกียจก็เรื่องของกูชีวิตกูไม่ใช่ชีวิตมึงอีหลวยมึงอยากพูดมึงก็เปิด ติ๊กต็อก พูดของมึงเองสิอีหลวย แหมมึงมาสั่งดร.มัลลิกา อีห่า นายกรัฐมนตรียังไม่กล้าสั่งกูเลยเมียนายกรัฐมนตรียังขยันขยันไม่กล้าสั่งกูเลยมึงเป็นใครอีหลวยมานั่งสั่งกูให้ขยันพูดขยันพูดมึงเป็นใครอีหลวย มึงก็ไปสั่งลูกสั่งผัวมึงพูดสิหลวยหลวยมึงก็ไปสั่งลูกสั่งผัวมึงโน่นมาสั่งกูหาพ่อมึงเหรอเอออีนี่อีหลวยอยู่ดีไม่ได้ว่าดีอีนี่มานั่งแซะกูเออซึ่งตึงมึงก็เปิด ติ๊กต็อก พูดกับมึงเองสิมึงก็ขยันของมึงเองสิแหมมานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติเออ เอออ่ะปิดไปปิดตะกร้าก่อนกูกูรำคาญแล้วกูรำคาญอีหลวยรำคาญอีหลวยค่ะกูปิดตะกร้าก่อนกูรำคาญอีหลวยปิดตะกร้าก่อนค่ะไม่ขายอะไรแล้วไม่ขายอะไรแล้วไม่ขายไม่ขายของกูรำคาญอีหลวยรำคาญอีหลวยไม่ขายของแล้ว รำคาญอีหลวยกูไม่ขายของแล้ว แหม่ เป็นใครอะมาสั่งดร.มัลลิกา เป็นใครก่อน ในประเทศนี้มีใครกล้าสั่งกูหรอ เออ กูก็ไม่ได้เป็นใครมาจากไหนหรอกกูไม่ชอบให้คนสั่ง เออกูไม่ชอบ กูไม่ชอบให้ใครมานั่งสั่งกูนั่นกูชี้ชี้นิ้วสั่งกูนั่นนี่นั่นกูไม่ชอบ กูไม่ชอบให้ใครมาสั่งกูนั่นแหละกูถึงออกจากแวดวงการเมืองมาแล้วกูก็ไม่ชอบที่เดินตามก้นใครด้วยเข้าใจยังอีหลวย ถ้ากูชอบที่จะให้คนนั้นคนนี้ชี้นิ้วสั่งกูได้กูจะมานั่งให้มึงสั่งหาพ่อมึงเหรอกูก็นั่งให้นายกรัฐมนตรีสั่งกูซ้ายสั่งกูขวานั่งให้คนนั้นคนนี้สั่งกูซ้ายสั่งกูขวาสิ ที่กูออกมานี่กูที่ไม่ไม่ ใครวะ สัญญาณไม่ตี ก็เดี๋ยวสองทุ่มไปตลาดป้าเดี๋ยวเราจะไปตลาดกัน
เนี่ย
นะ
พวกพี่เขาไปด้วยไหม
หนึ่งสองสามสี่ฮะไม่ได้ไม่ต้องไม่ไป เพราะว่ามันเยอะไป
ฮะ
เอาไป
น้องได้ข้ากี่คนนะป้า
เอาไป เมื่อกี้ใครมีแบงค์ร้อย ใครมีแบงค์ร้อยไหม
ผมมี
ไม่มีใช่ไหม
โนครับ
นะ ฉันจะบอกให้ อ่า ไปไปกลับบ้านได้ ไป ทำงานก็จะได้ค่าแรงไปทางนี้ ไป ไป เอาไปกินขนมโรงเรียนโอเค
ดูยึดตังหนู
อันนี้ อันนี้ของพี่เต้กับน้องตั๊กแบ่งกันคนละครึ่งนะ อันนี้เอานี้ มีแค่เนี้ย
ต้องมาแล้ว
อันนี้ของน้องตั๊กไปสองร้อยเมื่อกี้ป้ายืมใช่ไหม ก็อีกสองร้อยเนี่ยของพี่เต้ ก็คือน้องตั๊กเอาไปสามมีแม่มีตรงนั้นร้อยหนึ่งไหมสองร้อยไหม
ไปซื้อหวยแล้ว
อ่ะ
ผู้หวย
ตะหนานไปยังอยู่ไหม
เป็นไหนกันลูก
จนนานก็เป็นแม่งาม
อ่ะ งั้นงั้นงั้นเดี๋ยวไปแลกก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคืนนะ
เดี๋ยวก็แลกกันค่ะเดี๋ยวก็จะไปตลาดอยู่ดีมั้ย
ครับ
อ่ะงั้นก็เอาพี่เต้เอานี้ไปอ่ะ
น้องตั๊กเอาของเอาพี่เต้เอาของน้องตั๊กก่อนน้องตั๊กเดี๋ยวเอาน้องตั๊ก
แล้วก็เดี๋ยวต้องคืนให้พี่น้องตั๊กสามร้อยนะเข้าใจใช่ไหม
ป้า
มีตังค์อยู่ตรงนั้นสามร้อยไหม ต้องคืนนะ
มีแต่ที่ฉีดหนึ่ง
อันนี้ต้องให้คืนน้องตั๊กสามร้อยนะรู้ยัง นี่มันของน้องตั๊กป้ายืมมาเมื่อกี้อ่ะ ของน้องตั๊กสามร้อยบาทของพี่เต้สองร้อยบาท โอเคไหม
แค่หนูก็
เข้าใจที่พูดนี้ไหม
เข้าใจครับ
อ่ะ เดี๋ยวต้องเอาคืนน้องตั๊กสามร้อยนะ เข้าใจยังอยู่ที่พี่โต้อยู่
อยู่กระเป๋า
เย้ ไม่
อยู่ที่พี่
กระเป๋านั่ง
อาปาเดี๋ยวเราจะไปตลาดพี่โต้ปาขึ้นรถ
ทำไมเชื่อ ใส่เสื้อทำไมล่ะยังปูปลา จริง
ฮะ
ถ้าไอ้กำเรียนไป เมา หลับลูกใหม่แล้วก็ไป
เชี่ยแม่ง ปวดหัวจริงๆ
แม่กู เดี๋ยวก็ลอยนุกเลยนุกก็เป็นมา
อะไรนะ
นุกมันขับรถไปส่งแม่มันจะนุ่ง
อีนุเหรอ
เออ
ให้นุขับไปเนาะ
เดี๋ยวก่อนรอมันก่อน เออ
ไอแอนฟิล พี่เต้โทรหาแอนฟิลซิ โทรหาแอนฟิลซิว่าพ่อนุอยู่ไหน ให้พ่อนุมาขับรถ
ก็ผมอ่ะอยู่ไป ร้อย
โอ้ น้าขี่รถไปเมื่อไหร่
มาทุกคนสวัสดี
แมว แล้วแมวแม่ก็ตามมาตามมาตามมาตอนที่แมว เดินมาเดินมาเดินมาใช่ไหมแล้วแมวแม่ก็เดินมาแล้วเต้ปล่อย แล้วเต้ปล่อยใช่ไหม
นี่ฮะ กูว่ามึงอย่าไปเลย
พ่อครับ
จอด
ไปทดลองก่อนทดลองก่อน
ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่กูว่าเดี๋ยวรอไอ้นุ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ที่ไปอะไรนักหนาเนี่ยทดลองเฉย
นุคือใครครับ
พ่อพ่อพี่ฟิวไง
อ๋อ พี่เต้ไป หาเพื่อนพี่
เฮ้ยไม่ไม่เดี๋ยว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 เราจะไปแล้ว
คนนั้น
ฉันจะบอกพวกเธอให้นะว่า
เออหนูเดินแล้วสบายใจเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน
หมาลูก หมาหมาตัวนึงอ่ะ
น่ารักมากครับแต่ว่าป้าปล่อยให้แม่มันให้นมก่อนเราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน
รอตอนโตก่อนจะได้เข้าไปลูกเลย
ใช่ รอเขาหย่านมกันก่อนแล้วรออีกนิดนึงเพราะว่าถ้าจับตอนนี้ มันจะแงบเอาเพราะว่าเขาห่วงลูกเขาอยู่เราต้องปล่อยให้เขาโตก่อนให้เขาให้นมลูกเขาก่อน
ก็
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อ ไปพี่ แม่ครับแล้วใครขับข้าหนูใช่ไหม
เดี๋ยวรอพนุถ้าพนุมาช้าก็เดี๋ยวค่อย
มาแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
มาถึงหนองแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วคุณหลวงมาแล้ว
เก่งเก่งเก่ง
พี่เต้กำลังรับ หาหนังวังหาหนังมาให้
มาแล้ว สวัสดีครับผมแจ็คแป๊คโฮ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊คโฮ
เอออีแจ็คนั่นอย่ามานับถือนะพูดไม่ได้นะนั่นเป็นคนนิสัยไม่ดีมากแล้วก็ไปสร้างความเสียหายอยู่ที่ต่างประเทศทำให้ประเทศไทยเสียชื่อแล้วก็ไปทำคอนเทนต์ขยะคอนเทนต์ขยะห้ามดูเพราะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เหมาะสมเข้าใจไหมอีแบ็คโฮนั่นน่ะ
แม่โคใช่ไหมโค
เออนั่นแหละไอคอนเทนต์นั่นน่ะ ป้าไม่ชอบถ้าใครเอาคอนเทนต์แบบนั้นมานั่งดูเนี่ยป้าจะบอกเลยว่าเป็นคนเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมกาก
โอ้ย
เป็นขี้กากเป็นกากเข้าใจไหม ห้ามไปดูคอนเทนต์ขยะเด็ดขาด เออเข้าใจไหม
แล้วดูคน ดูคอนเทนต์อื่นได้ไหม
ให้ไปดูคอนเทนต์อื่นที่มันเป็นความรู้ความสามารถเป็นการศึกษาแต่ห้ามดูคอนเทนต์ขยะ รู้ไหมคอนเทนต์แจ็ค คอนเทนต์อะไรพวกนั้นเป็นคอนเทนต์ขยะเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
เออ
ป้าแล้วดูพี่อู๋จุนได้ไหม
ฮะ อูจุนอูจุนดูได้
ดูพี่
ทำไมนั้นที่ย่าบอกอ่ะ
เอพีดีอะ เอ พี ดี
หนังเส้น
เอ พี ดี อ่ะ
เอฟ ที ดี คืออะไร
เอพี
เอฟ พีดี
ดี
อันนี้ป้าไม่รู้จักแต่ว่าอูจุนดูได้แต่ว่าคอนเทนต์ขยะอย่างอื่นดูไม่ได้
เอ พี ดี ดูได้ไหม
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันไม่ได้ขยะ
ใช่
ไม่ได้ขยะแน่นะ
เขาไม่เล่นใครอ่ะ
อาสวัสดี
เขาสุก
ท่านผู้ชมเธอมาสวัสดีผู้ชมหรือยัง
อย่างนี้
เอาหนังหัวมันเส้นหนึ่ง
ก็ป้าไม่บอกได้ว่าให้ไปสวัสดีอ่ะ
เธอรู้ไหมกันแดดดร.มัลลิกาเนี่ยเด็กก็ใช้ได้น้องโปเตตัสน้องตัวโปเตเต้ชอบเอากันแดดดร.มัลลิกาไปทา
สวัสดีครับ
อ่า S
ทาทา
เอส พี ดี คืออะไร
ทาทาเกือบ
เอพี ดี คือคนที่เล่น
ทาทาเกือบทุกวัน
ใช่
ใช่ยังไง
ทาสามรอบ
ไหนดูซิไปขอโทษ
วันเดียวทาสามรอบ
เหรอเออเนี่ยทากันแดดเพราะว่าอันนี้อายุเท่าไหร่กี่ขวบแล้วนะ
เออ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดขวบทากันแดดดร.มัลลิกาอยู่ค่ะแล้วก็ทาวันละสามรอบทาทับทุกวันค่ะทาไปโรงเรียนด้วยค่ะเพราะว่ามันมีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ด้วยค่ะถึงแม้มันจะมีแป้งผสมอยู่หรือว่ามีเป็นครีมรองพื้นผสมอยู่แต่ไม่เป็นไรค่ะเด็กเจ็ดขวบทาได้ค่ะเพราะเขาทาตั้งแต่ห้าขวบคนนี้ทา
ของตันหกขวบแล้ว
คนนี้ทาตั้งแต่ห้าขวบแล้ว
มาครับเอาฝามา
คนนี้ก็ทาตั้งแต่สี่ขวบแล้วกันแดดดร.มัลลิกาเพราะว่ามีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์
ตอนนี้ตันหกขวบแล้ว
ตอนนี้หกขวบค่ะอ่า สวัสดีทุกคน ป้าโดนจำกัดคนดูอยู่โดนจำกัดจุดอ่อน
จำกัดอะไร เด็กไม่รู้จัก
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะไม่รู้ทำอะไรผิดเมื่อกี้หรือว่าเป็นเพราะว่าเด็ก เด็กมาโชว์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ไม่เกี่ยวป้าก็ไม่ได้กดตะกร้าซะหน่อย
ชู ชูอะไรอ่ะ เกี่ยวอะไรอ่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ชอบทานเพราะมันขม
แค่ไม่เออแค่ไม่ชอบทานค่ะ
แต่มันขม
เด็กเด็กสองคนนี้เขาไม่ชอบทานโกโก้แต่ถามว่าเด็กกินโกโก้ได้ไหมได้ค่ะ
ชอบแต่ออยติน
สวัสดีค่ะทุกคน คือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีอ่ามันมีมันมีมันมี เอ็น จี โอ แล้วก็มีกระทรวง เขากำลังเรียกร้องให้มีการแก้ไข
ขอหนังยางหน่อยครับ
อยู่ที่อยู่ที่นู่นอ่ะ
ดูโทรศัพท์
เขามีการเรียกร้องนะให้มีการแก้ไข
ดูโทรศัพท์พี่เต้
มีคนบอกว่าใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ตอตอไม่ให้เด็กเข้าไลฟ์โอ้โหกูเห็นลูกอีคนนั้นลูกอีคนนี้กูเห็นลูกอีอีลูกลูกไอ้ลูกฝาแฝดไอ้เบียร์บีมไอ้ไอ้อะไรนะบีมลูกฝาแฝดคุณบีมอ่ะเข้าตลอดอ่ะ เออ ก็เข้าตลอดอ่ะ
เน่าหมดแล้วมั้งเดินผ่านเหม็นไม่เกินในหนังอ่ะ
เออนุ้มึงจะไปยัง
ยากันแดด
จะไกลไปกี่โมง
ไหน
มึงจะไปยัง
ยัก
อ่ะมึงส่งกูไปตลาดก่อนเดี๋ยวกูไปตลาดไปบ้านมา กูไปซื้อผักก่อนโอเคปะทุกคนมีรถแล้วนั่งรถคันนั้นแหละไม่ต้องคันนี้ สวัสดีทุกคน อ้าวสวัสดีทุกคนเดี๋ยวเราจะไปตลาดกันค่ะ